ครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พาเบิ่งรถคีบหลังครับ เป็นรถฟอร์ดสามสูบครับหกสิบแปดแรงครับ ตัวนี้เป็นคีบหลังนะครับ คีบหลังแขนคู่ครับ ตัวนี้เอกสารซื้อขาย ผู้ใดหาไว้ใส่งานครับผู้ใดหาไว้ใส่งาน นี่ ด่วนเลยเอกสารซื้อขายครับ เป็นเครื่องสามสูบด้วยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบ ผู้ใดมักคีบหลังครับ ผู้ใดมักคีบหลัง เป็นเกียร์โยงครับเกียร์เป็นโยงโยงมาใส่ข้างหลังครับนี่ รถตัวนี้ใส่งานได้ปกติครับ เครื่องสามสูบครับประหยัดนี่เป็นล้อ ล้อมาจากนอกเลยครับ นี่ นี่ยกยังสูงเลยครับ แขนคูครับตัวนี้แขนคู ยางก็มาจากนอกครับ ขั้นหนาเป็นขั้นหนาสิบล้อครับแปดน็อต แจมๆเลย ใครสนใจครับมาเลย เออ คุณ คุณไปกลับรถมาอยู่ เป็นคีบหลังครับผู้ใดผู้ใดผู้ใดสนใจคีบหลังนะครับเนี่ย เป็นแขนคูพร้อมกระบอกซี่กระบอกครับบ่ต้องยันยกบ่ได้ แต่ว่าปากคีบบ่มีนะครับ ปากคีบต้องไปเฮ็ดใส่เอานะครับนี่ เป็นแขนคูครับแขนคู ผู้ใดสนใจกับมาเลย ด่วนๆเลยครับ ตัวนี้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับเอกสารซื้อขาย หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ เอกสารซื้อขาย แขนคูแข็งแรงครับไม่ต้องห่วง ขายตามสภาพด้วยครับ สภาพนี่แหละ ก็ถือว่าใส่งานได้ครับ มาชม โอ้ <laughs> คีบหน้า
คีบหลังครับคีบหลังครับ
เออคีบหลังคีบหลัง
ต้องโตดี
นี่
เกียร์เกลือใส่งานปกติ
เกียร์บ่มีหลุดบ่
เกียร์บ่หลุดบ่ยังเกียร์
เกียร์บ่หลุดบ่รอนเครื่องเป็นยังไงเครื่องอ่ะ
พวกสีพวก เครื่องกับขันหอนๆมีไอ้บางๆครับ
เออก็มีไอแน่
ไอ้บางๆแต่ว่าใจได้เป็นรถสิบปี
ตาม ตามอายุ
เออตามอายุ
อืม
ใส่เงาใส่ซึม
มีไอแน่ตามอายุ
แทบจะบ่มีหมดละครับ
เออ
แทบจะบ่มีเวลาน้อยๆ
เออ เบิ่งสภาพครับ มีไอแน่ตามอายุการใช้งานด้วยครับรถคันนี้ ขายตามสภาพด้วยครับ นี่เบิ้ง ปั๊ม
สามแสนว่าขาย
อืม
เอาไหม แสนสองพ่อ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับเอกสารซื้อขาย นี่
เออ
ของแท้ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับเอกสารซื้อขาย
ให้ให้ราคานี่ให้อยู่อาทิตย์หนึงครับหลังจากนั้นไปยกเลิกการขาย
เออ เออให้อยู่อาทิตย์หนึ่งครับ
เพราะว่าจะได้ขึ้นปลาคีบ
ถ้า
ว่าจะของ
เออถ้าถ้าในอาทิตย์หนึ่งนี่
ว่าได้ขายกัน
บ่ได้ขายเพิ่นสิ
ยกเลิกการขาย
เอาไปคีบอ้อยเจ้าของครับ
ครับใส่ปลาคีบไว้จะของ
เพิ่นสิใส่ปากคีบใส่หยัง
ครับ
ไว้คีบอ้อยเจ้าของคือไผอยากได้ด่วนๆราคานี่เลยครับนี่
ราคานี้
รถตัวนี้บ่ได้กลับเกียร์เนาะ
ครับแม่น
ตัวนี้บ่ได้กลับเกียร์เลยครับ
บ่ได้กลับเกียร์บ่ได้กลับท้ายเลยครับ
เฮ็ดขาโยงเอา
เออ แม่นบ่ได้ปีนท้องเลยครับอืมเมืองเกียร์บ่ได้ปีนท้อง
นี่นี่นี่ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นเฮ็ดขาโยงเกียร์ครับ
อืมใส่ถอยหน้าถอยหลังนี่เลย
ใส่ถอยหน้าถอยหลังเลย
ปกติเขากลับเกียร์เนาะแม่นบ่
แมน
อันนี้บ่ได้กลับเกียร์เลยครับ
นี่บ่ได้กลับเกียร์ครับตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบ
ประหยัดน้ำมันดีตัว
สามสูบนี่เขาขึ้นซื้อเรียงประหยัดน้ำมันครับ
ครับเสือไล่
ยยี่ห้อใดก็คือกัน
วอดเสือไล่ตัว
ฟอร์ดเสือลายตัวนี้จักแรงครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นหกสิบหกสิบแปดแรงบ่ครับหกสิบห้าแรงนี่แหละอืมประมาณหกสิบกว่าแรง
หกสิบแปดแรง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสื้อเกียร์มัน เอ็น ดับเบิลยู พุ่นเด้พุ่นน่ะ
อีเก้าพอดีครับนั่น
พุ่นน่ะเอ็น
คุณ
ดับเบิลยู สี่เก้าพุ่นไหม
เกียร์เกียร์ถ่าย อี เก้าพอดี เสือไล่
อืมนั่นไหม
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าหาพันสิบโอ้
อืม
เป็นรถหาพัน
เอ็นดับเบิลยู ซี เอ
ถ่ายมัน อี เก่า อี เก่าเอง
โอ้ อี เก้าหรือเป็นล่าสุดนั่นบ่
อืมเก่าเองเนี่ยมันเป็นตัวไม้อยู่เด้บ่แม่นฟอร์ดรุ่นห่วงเขาล่วงยังเด้เขาเบิ่นฟอร์ดล่วงเขาเด้ตัวนี้
อืม
เป็นฟอร์ดตัวไม้อยู่เด้เสือไล่ตัวไม้เด้นี่แต่ว่าเป็นสามสูบ
อืม เออ อืมเป็นสามสูบ
อืมเกียร์ดีโพดเกียร์เขาง่ายครับ
เกียร์บ่มีหลุดมีรอน
เป็นสภาพนอกเนี่ยนี่ล้อยังเป็นล้อนอกอยู่
อืม เป็นเป็นเกานอกเลย
แม่นบางคนงาม
ลอกออกมาจากนอกแบบนี้เลย
อืมบางสติ๊กเกอร์บางคนยังติดมาจากนอกอยู่งามๆอยู่เลย
อืม นี่ พี ที โอ บ่เคยใส่จักเที่ยหรอกนี่
แม่นครับเบิ่งทอนถ่ายทอนยางงามเลยเด้
ทอนไทย
รถซื้อมาบ่ได้ไถนะเอามาใส่ขีบเลย
เอามาใส่คีบเลย
ครับซื้อเก่านอกมาใส่ขีบเลย
โอ้
งามๆเลย
มันก็พอฟังได้ล่ะราคานี่เนาะแสนสอง้เนาะ
โอ ย
รถใส่งานได้ทวนๆเนาะ
ไป ซื้อแต่รถไถเก่านอกคันนี้มากกว่าสองแสนห้าแล้วเนาะ
อืม มาคีบอีกบัดนี้
เพิ่งจะเพจสติ๊กเกอร์ยังติดเบิดอยู่
อันนี้พวงมาลัยอัน โรเตอร์
เป็นเพราะอะไรรอเตอร์อีกต่างหากเลย
โอ้บ่บ่ได้อันนี้เนาะ
เรื่องสภา
ยกมาตั้งได้เลยเนาะต่อตะสายหลีกมา พวงมาลัยง่ายง่ายครับตัวนี้โรเตอร์
เป็นรถ
นี่เบิ้งเป็นแขนคูเพิ่น
มันง่าย
ขาย อาทิตย์หนึ่งครับตัวนี้ถ้าถ้าอาทิตย์หนึ่งบ่ได้ขายเพิ่นก็สิไปใส่มือขีบขีบอ้อยครับ
แสนสองให้ราคาทีเดียว
อืมแสนซองให้ราคา
ว่าว่าสิใช้มือ
อาทิตย์เดียวครับเพราะว่าเพิ่นสิลงคีบอ้อยแล้ว
คีบไว้แล้วก็
อืม
อาจจะว่าได้เป็นราคานี้ครับใส่ปากคีบแล้วนะครับ
อืม ใส่ปากคีบแล้ว
มันสิบ่ได้ราคานี้
เพิ่นก็สิขายอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นก็สิคีบอ้อยเพิ่นพุ่นละ
เนี่ย ไว้เจ้าของครับ
ผู้ใดสนใจด่วนๆเลยครับตัวนี้เอกสารซื้อขาย
เอกสารซื้อขายครับ
บ่ต้องย่าน
หายากครับสภาพนี้หายากเครื่องเกียร์ได้ใส่ได้รถใส่ได้เนาะ
อืม โอ้ย
ขีบกลกิจตัวเก่าบวมคู
อ๋อกลกิจโตเก่า
ถ้า ถ้าพูดถึงตะขีบ มันก็แสนกว่าแล้วคู่มือเนาะมือสองนี่อันนี้ทั้งรถทั้งขีบเนาะโอ้ย
อืม แขนคูพร้อม
แสนกูเนาะ
แขนคูมันแข็งแรงเนี่ยล่ะ
ว้ายเบิดเท่านั้นแหละ
ผู้ใดได้ได้แขนเดียวกับไปเฮ็ดเอา
มือ มือเดิม ยกข้างไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่ตก
เออนั่น
เฮ็ดแต่ปากขีบใส่จบเลย
นี่ ถ้ามันหัวมันซึมนี่มันไหลลงแล้วนี่แขน
งานคอนโทรลบ่ดีก็บอกบ่ดีตกเลยตัวไหล
แม่นแม่นแม่น
ยกไว้ข้างไปเลยเลย
เออผู้ใดสนใจเด้อครับราคานี่มันพอฟังเด้ครับนี่
ไว้คักกูพ่อฟังครับ
แปดน็อต ยางกัดมาจากนอก
อืม ยางนอกเลย
ถือว่า ซ้ำรถนอกแล้วนี่
เออขั้นหนาสิบล้อขั้นหลังสิบล้อเลยเนาะ
ซ้ำรถท่าเรือ ขั้นหนาสิบล้อพวงมาลัยล้อเตอร์
พวงมาลัยรถเตอร์
มึงโถ
เครื่องเกียร์ใส่งานปกติเบิด
อืม
อืมคือไปกะเคปากกีบกีบไว้เลย
เออเอาแต่ว่ามันบ่มีปากคีบ
พี่น้องต้นทุนบ่หลายนี่หางพอได้ใส่นี่อาซัมนี่ใส่เหลือเฟือครับ
แมนแมนแมน
สามสองสามพันตันนี่สบาย
อืม ดีกว่าไปซื้อ สี่ห้าแสน
หอยกระบุญแล้วครับแต่พอโค้งขีบคู่มือกับแสนกว่าบาทเนาะแสนห้าแสนหกเลยเลย
อืมแมนแมนแมน อ่าด่วนๆเลยครับผู้ใดสนใจครับ
อ่านี่ทั้งอันนี้ทั้งรถทั้งขีบ
ทั้งรถทั้งคีบแม่แสนสองแม่
แสนสองหาบ่พอได้ครับด่วนรถ
อู้ยตั้งแต่รถกับ
อืม รถใส่งานได้เนาะปกติเนาะ
อืม
ใส่แต่ปากขีบก็ขีบไว้เลยตัว
แมนปากคีบไป บ่กี่บาท
ทอนทวนได้เลยกี่บาทหามือสองใส่หมื่นกว่าบาทนะครับจบเลยหามือสองเอา
ไปเฮ็ดเอาก็ได้ อืมจบเลยเออ
กันไม่แน่
เอาผู้ใดสนใจครับด่วนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับครับผม